วันนี้พวกเราใช้เงินเท่าไหร่กับการเข้ากรุงเทพหนึ่งวัน ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง ไปเจอมาร์คตวน มันดีอ่ะ ฮัลโหลทุกคนอยู่กับบูมมี่บูมจะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่เมกาพลาซ่านะครับทุกคนกำลังจะแบบว่าไปซื้อแผ่นเกม ซึ่งวันนี้ภารกิจคือซื้อเกม Play Five หนึ่งอย่าง แล้วก็อยากมาดูหนังสือ อยากมาดูเสื้อผ้าสำหรับออกงานอีเวนต์นี่ใช่ไหมเนี่ย เออแล้วก็อยากมาดูโทรศัพท์ให้เด็กๆที่บ้านนะครับทุกคนแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง แต่ตอนนี้เกมต้องได้แล้วหนึ่งอยากได้เกม Play Five มาก แล้วก็พลิกแผ่นดินหาเวอร์คือจะบอกว่าไม่เคยมาเมกาพลาซ่ามาก่อนมาครั้งล่าสุดก็คือเป็นสะพานเหล็ก ทุกคนบูมจะให้ดูนะว่าเกม Play Five เยอะมาก คือมีทุกร้านเดินผ่านร้านไหนคือมีหมด เยอะจนตกใจไม่ต้องกลัวว่าแบบจะไม่ได้วันนี้ได้แน่ นี่ก็มีเห็นปะคือมีทุกร้านนะทุกคนนู่นเรียงเป็นแบบใครบอกของขาดทำหน่อย แล้วเป็นรุ่นแบบ God of War ด้วย ที่นี้มันตื่นตาตื่นใจมากนะของเล่นมันเยอะมากเลยอ่ะ นี่คือบันไดเลื่อนที่ต้องเดินเอง อันนี้จะเป็นแบบว่าร้านของเล่นหมดเลย figure หมดเลยทุกคนแบบนั้นไหนนะเขานะ Game Freak นี่หรอเออเอาแน่เอานอน
เออ ต้องได้แน่วันนี้
แต่เล่นแบบไม่รู้อะ
รับรองได้เลย
ว่าไม่เล่น
ไม่เล่น เล่นรอบสองรอบ
แต่ก็ซื้อไปกันเนาะ
ใช่
ไปเล่นข้างๆอันนี้มีแบบรุ่นสองจอยไหมอ่ะ
มันมีรุ่นหนึ่งจอยพี่ซื้อจอยเพิ่มก็ได้ตอนนี้ราคาไม่ต่าง
อันนี้เครื่องศูนย์ไทยแบบยังไม่ได้แกะซีลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนตอนนี้อยู่ในช่วงแบบต่อรองเพราะว่าร้านนี้ไม่ได้เป็นร้านที่เราแบบตั้งใจจะมาดูตั้งแต่แรกแต่ว่าเป็นร้านที่แบบเกมเยอะสุด แต่ว่าที่เนี้ยแพงกว่า
เอาที่นี่ก็ได้
ที่นี่แพงกว่าก็เลย
เอาทีนี้
เอาที่นี่ <laughs> ตลกอ่ะ
หาเกมอะไรนะ
สไปเดอร์แมนอยากเล่นสไปเดอร์แมน
เออ
อันนี้คือล่าสุดเลยใช่ไหมครับ คือตอนนี้ก็คือแบบยังไม่ได้ซื้อเครื่องเลยแต่ว่าเลือกแผ่นแบบอันนี้คือแบบเล่นสองคนไว้เล่นกับคุณโบ๊ทตอนมาบอกว่าให้ซื้อแผ่นเดียว แล้วก็ให้ซื้อแผ่นเดือนละแผ่น สรุปทุกคนก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน เกมหนึ่งเครื่อง จอยหนึ่งจอย แล้วก็แผ่นทั้งหมดสี่แผ่นนะครับทุกคนพี่เขาลดให้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าลดไปทั้งหมดเท่าไหร่ก็ พี่หนูพี่เขาชื่อนูนะนี่อยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยทุกคนขอบคุณนะครับครับร้านเน็ตอะเกมฟรีก ทุกคน complete แล้ววันนี้นะขอดูหน่อยว้าวแล้วก็ว้าวไปสยามต่อ ตอนนี้อยู่สยามนะครับทุกคนมาร้านเอแซเป็นร้านที่แบบซื้อเสื้อผ้าบ่อยมาก แล้วก็แป๊บเดียวโดนไปเท่าไหร่แล้ว
สี่พันสองร้อย
ตรงนี้ สี่พันสองร้อยไปโดยปกติเวลามาสยามเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าผมจะเดินดูเสื้อผ้าประมาณ สามสี่ ร้าน ร้าน เอ แซ เนี่ยจะเป็นร้านแรก จะเป็นร้านที่ได้ของเยอะสุด แล้วก็หมดแบบเยอะสุด เดี๋ยววันนี้เรามาบวกเงินกันดีกว่าว่า วันนี้พวกเราใช้เงินเท่าไหร่กับการเข้ากรุงเทพหนึ่งวัน ร้านแฟงไหมที่บูมจะมานะครับทุกคนจะมาดูชุดออกงาน คือตามจริงคุยออนไลน์ไว้แล้วแหละ แต่ว่าอยากมาลองของจริงก่อน หาทางเข้าไม่ได้ คือธีมงานอ่ะ มันเป็นงานที่บูมจะต้องไปเจอมาร์คตวนเป็นงานของ EVEANDBOY อันนี้เขา spoil เลย แล้วก็ธีมงานคือสีชมพู ก็เลยต้องหาชุดสีชมพูกูแดดแสบมากร้อนมาก สรุปไปดูมาแล้วทุกคนคือเสื้อหมดเหลือแต่กางเกงแล้วกางเกงเป็นไซส์ L แต่ว่าสีผ่านอะไรผ่านเดี๋ยวไปสั่งออนไลน์เอานะครับทุกคนแต่เดี๋ยวอันนี้จะไปร้านฟรีกเหรอร้านฟรีกอีกร้านหนึ่งนะครับทุกคนตามจริงอ่ะเราแอบไปร้านอื่นมาแล้วด้วยแหละแต่ว่าเดินแบบแบบก็เลยไม่ได้ถ่ายวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็เลยจะมีแบบงาน random dance ใช่ปะ จ้าร้านฟรีกจะอยู่ใกล้ๆกับแบบท่าสยามนะทุกคนมันเป็นร้านเสื้อผ้าผู้ชายล้วนๆ แนะนำให้ไปดูข้างบนก่อนแล้วก็เออชั้นสามอ่ะชั้นสามเขาเปิดเป็นไอ้นี่แล้วที่ถ่ายรูปสติกเกอร์ขอบเยอะๆเหมือนที่ญี่ปุ่นเออเหมือนที่เกาหลีอ่ะเนี่ยคนเต็มเลยแต่ว่าชั้นสองจะมีเสื้อผ้านะทุกคน คือเลือกเสื้อก็แบบเออถามว่าแบบดีไหมดีไหมชอบไหมชอบไหมไม่ตอบตอบแบบเออเออฮอมกฮอมกสรุปคือเออสรุปสรุปคือ
หาร้านรองเท้าอยู่
หาร้านรองเท้าอยู่รองเท้าไม่ใช่รองเท้าอันนี้นะรองเท้าที่แบบ
เอออยู่สยาม
resale รองเท้าแบบหายากๆพอร้านอยู่นี่ก็เลยตั้งใจหาร้านรองเท้าร้านรองเท้าตัวเองอยู่เลยไม่สนใจเลยว่าเสื้อโอเคไหมไม่แต่นี่ชอบนะว่าไงตัวเดียวเท่าไหร่เอ่ย
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบเพื่อทหารหนึ่งตัวตอนนี้ยอดเงินเป็นเท่าไหร่ละเดี๋ยวคืนให้ตรงนี้กริ๊ง <laughs> ได้ไม่เยอะทุกคนได้แบบหนึ่งตัวเสื้อทหารแผนเดิมคือจะไปดูหนังสือนี่อยากไปอยู่แบบร้านหนังสือสักสองสามชั่วโมงแต่ว่าคุณเธอไม่ไปแล้วอ่ะจะไปไหนนะ
ไม่ จะปะไปดูรองเท้า
จะไปดูร้านรองเท้าแทนที่สยามสแควร์ชั้นหนึ่ง
ใช่นี่
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าไปไหนตอนร้อนมากเลยอะร้อนปะ เห็นเหงื่อปะเรื่องของคุณโบ๊ท
แต่ก็อยากได้ New Balance มากกว่านะ
อยากได้ New Balance ด้วยอยากได้แซมบ้าด้วยอุ้ยพอดีเลยจะบอกว่าร้านนี้บูมมาซื้อ New Balance ไปแล้วนะคู่นี้ใช่ปะคู่เออคู่แบบนี้เนาะ ต้องแต่งตัวยังไงอะ
ได้ปกติเลย
ชอบอันไหนหรืออยากลอง New Balance ได้ไหม New Balance ตอนนี้รุ่นไหน
ถ้าเป็นสียอดฮิตก็คือสีนี้
นี่ก็ได้
เหมือนเขาเลยเหรอ
แต่ตอนนั้นคุณบูมอะตั้งใจมาเอาสีนี้
ใช่อ๋อจำได้ด้วยอ่ะ
จำได้
เป็นอันนี้ก็ได้ครับ
อันนี้
ได้
โอนตังหน่อย
แหม ถึงว่าถึงต้องถ่ายใช่ไหมคนพี่เขาบอกว่าถ้าใครที่มาจากช่องของบูบอกพี่เขาเลยก็คือสี่พันเก้าเท่ากัน
สี่พันเก้า
อ่าบันทึกคลิปไปละขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆ
ขอบคุณนะครับ
เจอกันใหม่ และแล้วก็ถึงเวลาข้าวเช้าในเวลาสี่โมงสิบแปด
นี่ อ่า
ข้าวเช้านะย้ำว่าข้าวเช้าคือที่เรากินข้าวเช้าตอนเย็นเพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
เพราะว่าเราอยากช้อปปิ้งก่อน
พอ อ๋ออยากนึกว่าอยากพอ
และเหตุผลที่สองก็คือเราจะได้กินมื้อเดียวแล้วจบเลย
ใช่
มันเป็นเคล็ดลับความผอมวันนี้มากินโอภาจู
โอ้ไป
สาขาสยามอันนี้อร่อยมากทุกคนแบบอร่อยแบบเวอร์ๆอ่ะแล้วก็ยำแซลมอน โอ้โห
มาอีกแล้ว
อันนี้คือครบยังนะ
ยัง
อ๋อ
ขาด
ขาดกิมมิค
ของเด็ด
ของเด็ดอันนี้ใหญ่ไปนะ
อืม
เนี่ยใหญ่ไปอันนี้ก็เคยเห็นแล้วไง
เออ
แต่ตอนแรกกะมากะว่าอันเนี้ยของโบ๊ทอันเนี้ยของเขาแล้วก็มีจานกลาง
เล็กๆ เออ เออ
สองอันแต่อันนี้ดูเหมือนไม่หมดแต่เดี๋ยวรออีกอันหนึ่งแต่กินแล้วนะ
อืม กินเลย
แซลมอนฉ่ำเลย
ฉ่ำมากอร่อยมาก
นี่จ้า
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
กินแล้วเหรอ
ชิมเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง อร่อย
อืม
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
อืม
เป็นไง อร่อยจริง
ไม่ได้แอปปกติ ลูกกระจูมันจะกินแบบว่าผักๆอ่ะ
เออ
แต่อันเนี้ย
เข้มข้น
มันแซ่บอะนึกออกปะ
มันแซ่บปลาทู
แบบยังไม่บีบมะนาว อืม หอมมาก
อืมเสร็จยัง
ฮะ
จะชิมบ้าง
อืม
อืมหอมข้าวมาก
ใช่ปะ
อืม
หอมแบบคือเข้าไปในปากแล้วแบบไอ้ควันข้าวมันแบบอึ๊บขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ปกติที่เมาใจ
อันนี้เลิศจริง เวลากินนะทุกคนต้องมีขนมปังนี่นะ
อืม
ชุบช่ำๆเมทุกคน อื้อหือ ดีมากขอแบบข้ามมากินเฮทัฟเฟิลก่อนเลยดูชิมเมฟมาแล้วก็เลยตามมากิน อืม เหมือนจะลอยอ่ะพูดจริงๆนะมันอร่อยมากคือไม่รู้ว่าแบบข้างในขนมปังมันมีไส้อะไรอ่ะแต่แบบมันก็เลิศอ่ะเราซุปอ่ะกินเล่นได้เลยหรือว่าเอาอย่างอื่นมาจิ้มได้เลยเนาะ อืม ร้อน อันนี้คือข้าว ปลาตู เอาแซลมอนหมดแล้วอ่ะยังไม่ได้กินเลยสปาเกตตี้สปาเกตตี้เขามีไก่ด้วยทุกคน อืม อืม มันดีอ่ะขออีกทีนะอันเนี้ยซุปเห็ดอ่ะโอ้โหดูดูดูควันดูควัน อืม ให้ทายเท่าไหร่นี่คือราคานี่คือราคา
พันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาท
อุ้ย อุ้ยเหมือนตัวเป็นคนส่งมาให้เขาเลยเมื่อกี้
จริง
หนึ่งวันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับทุกคนคือวันนี้ใช้เงินไปเท่านี้ละดูสิว่าจะหยุดที่เท่าไหร่ต่อก ลับบ้าน กลับแล้วรอหมดแล้วใช่ปะ แล้ว เหนื่อยมากแก ตอนนี้กลับสู่สุพรรณบ้านเราทุกคนแต่ว่าระหว่างนั้นขับรถมาก็คิดว่าแบบว่าเออเราจะซื้อโทรศัพท์ให้หลานดีไหมเพราะเมื่อวานอะไปบ้านแม่แล้วก็แบบเห็นโทรศัพท์หลานทั้งสองคนคือมันไม่ไม่ไหวแล้วเออวันนี้ก็เลยจะมาดูโทรศัพท์ให้หลานหน่อยสิคนละเครื่องจบในในวันนี้มันเป็นวันจ่ายอยู่แล้วก็ต้องมาจ่ายให้มันแบบแหลกลานไปเลยนึกออกไหมทุกคนมาโทรถามที่บานาน่าไว้ไม่รู้ว่าจะมีเครื่องโชว์ไหม สวยมากแล้วหน้าจอใหญ่มากดูดิ อันนี้สองเครื่องครับ
คุณชอบ
หมื่นสองอันเนี้ยหมื่นสองแต่วันเนี้ยใช้มากี่หมื่นแล้ว จบ ถึงแล้ว แล้วตอนนี้บูมก็คือได้ทำการเปลี่ยนจากถุงบานาน่ากลายเป็นเอาทุกอย่างใส่ในกระเป๋าแล้วก็ให้ไปทั้งหมดนี้เลย เป็นการแบบเซอร์ไพรส์ไปไปเซอร์ไพรส์กัน
ออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงเนี้ย
ออกจากบ้านสิบเอ็ดโมง ตอนนี้สามทุ่ม
อืมเพิ่งถึงบ้าน อันนี้คือเอาลงไปบ้างแล้วนะ
เขาเรียกว่าใช้เวลาทุกวินาทีที่มีอย่างคุ้มค่า
เออคุ้มค่าจริง โล่งมากวันนี้โล่งไหม
ก็ลงแต่อยากได้อีกยังไม่ complete เลยอะยอดวันนี้ทั้งหมด ห้าสิบ ล้านงงมาก
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบห้าบาท
เออ
ภูมิใจในตัวเองมาก รองเท้ากับเสื้อผ้าหมื่นหนึ่ง อันเนี้ยประมาณสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดอ่า
ของคนอื่นอีกของตัวเองได้แค่นี้เดี๋ยวไปต่อเกมกันนะ ภูมิใจในตัวเองมากพูดตรงๆนะ เกิดมาชีวิตเนี้ยไม่เคยภูมิใจอะไรเท่าสิ่งนี้เลย
เออ
แม่คือเหตุผลของคนดี แบบเวลาวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งใจทำงาน แล้ววันเสาร์ก็ไปใช้เงินซะเดี๋ยวมันเหลือเยอะ บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวไปต่อเกมกันนะจ้า